เอาละครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Plant vs Brainrot นั่นเองนะครับทุกคนก็เรียกได้ว่าผมเนี่ยได้มีการนั่งเล่นแบบนานเลยนะครับ แบบนั่งเล่นทั้งวันทั้งคืนน่ะเพราะว่าเกมมันก็ค่อนข้างที่จะเพลินพอสมควรเลยนั่นเองนะครับแล้วก็รู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยคนเล่นเยอะขึ้นแบบเห็นได้ชัดเลยนั่นเองนะครับสำหรับเกมเกมนี้เนาะแล้วก็เกมนี้นะครับคือผมเนี่ยกำลังปั้นตัวของพืชอยู่นั่นเองนะครับจะเห็นได้ว่าผมเนี่ยมีการลงตัวแบบว่าพืชระดับ Secret มาในช่วงที่ อีเวนต์ Frozen มันมานั่นเองนะครับซึ่งถ้าเราเนี่ยปลูกพืชในช่วงที่อีเวนต์มันมาหรือว่าอีเวนต์ Frozen มันมาเนี่ยพืชของเรามันจะมีโอกาสติดเป็นสถานะ Frozen แล้วยิงติดน้ำแข็งนั่นเองนะครับแล้วผมเนี่ยก็ได้มีการไปฟาร์มตัวระดับ Secret มาหลายตัวเลยนั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่าผม AFK แบบข้ามวันข้ามคืนเพื่อที่จะแบบว่าหาตัวระดับ Secret มาปลูกให้ได้ติดสถานะ Frozen นั่นเองนะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าสถานะ Frozen เนี่ยมัน OP มากๆเลยนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปคือมันสามารถยิงติดน้ำแข็งได้แล้วก็มันสามารถเพิ่ม damage ให้กับตัวของพืชของเราได้เยอะเลยนั่นเองนะครับเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าวันนี้เนี่ยผมจะติดน้ำแข็งกี่ตัวนะครับก็ผมเนี่ยได้ปลูกตัวของพืชระดับ Godly ไป 2 อันนะครับมีอันนี้เนาะแล้วก็อันนี้นะครับเป็น 2 อันเนาะไม่รู้ว่า 2 อันนี้จะติดหรือเปล่านะครับแล้วก็จะมีตัว พืชระดับ Secret นะครับอย่างตัวของ Tomato นะครับกี่ตัวเนี่ย1 2 3 4 5โอเค5ตัวนะครับระดับ Secret แล้วก็จะมีแครอทระดับ Secret อีก 2 ตัวนะครับเป็น Mister Carrot เนาะ แล้วถามว่าหน้าตาของพวกนี้เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับหน้าตาของพวกนี้มันคือแบบนี้เลยนะครับ Tomato ก็จะเป็นระดับ Secret ที่แพงที่สุดนะตอนนี้และน่าจะดีที่สุดนะตอนนี้เลยก็ว่าได้นะครับแล้วก็ Mister Carrot ครับเป็นระดับ Secret เหมือนกันซึ่งผมปลูกไป 2 ตัวเหมือนกันนะครับแล้วก็จะเป็นตัวอันนี้ครับเป็นต้นไม้กินคนระดับ Godly เนาะผมก็ปลูกไป 2 อันเหมือนกันนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับว่ามันจะติด Frozen ให้ผมหรือเปล่านะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยคือผมได้มีการทำให้มันติด Frozen ไปหลายตัวแล้วนะครับก็อย่างตัวของ Mister Carrot ตัวนี้เนี่ยผมก็ทำติด Frozen แล้ว damage มันก็ 14,000 กันเลยทีเดียวนะครับแต่ขนาดมันไม่ค่อยใหญ่ damage มันก็เลยไม่ค่อยเยอะมากเนาะเพราะว่าไอ้ต้นไม้กินคนอันนี้เนี่ยมันติด Frozen เหมือนกันนะครับ damage มันไปถึง 14,000 กันเลยทีเดียวนะครับเท่ากันเลยนะทั้งที่ระดับมันต่างกัน 1 ระดับเลยทีเดียวนะครับทุกคน เพราะว่าเท่าที่ผมดูนะน้ำหนักของไอ้ต้นไม้กินคนเนี่ยน่าจะใหญ่กว่าไอ้ Mister Carrot พอสมควรนะครับ damage มันก็เลยแบบว่าใกล้เคียงกันมากๆถึงแม้ว่าระดับมันจะต่างกันนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่ามันจะติด Frozen ให้ผมสัก1ตัวหรือเปล่านะผมปลูกไป2 4 6 8 8 8 พืชนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะติดให้ผมไหมเนาะแล้วก็ตอนนี้นะครับผมเล่นแบบเป็นสายฟรีแบบ 100% เลยนะครับไม่ได้มีการเติม lucky อะไรใดๆทั้งนั้นนะฮะแล้วก็ ผมเนี่ย AFK ทิ้งไว้แล้วตัว Brainrot ของผมนะครับที่มีก็คือมีตัวระดับ Secret เพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะฮะทุกคน ดวงโคตรซวยอ่ะเพราะว่าเอาจริงๆไหมทุกคนคือตอนผมเล่นช่วงแรกๆเนี่ย Secret ออกมาบ่อยมากครับแต่ผมยิงมันไม่ตายครับนั่นแหละประมาณนั้น <laughs> คือผมโคตรเซ็งเลยอ่ะแบบพอเจอตัวระดับ Secret แล้วมันก็ยิงไม่ตายสักทีอ่ะเนาะ อ่ะก็นั่นแหละคือผมก็พยายามฟาร์มเรื่อยๆอยู่นะแล้วก็ ผมมีได้ไข่ตัวของ ไข่เติมมั้งน่าจะไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเปอร์เซ็นต์การออกตัวละครพวกนี้เนี่ยไข่เติมกับไข่ฟรีเนี่ยมันได้เท่ากันหรือเปล่านี่ผมไม่ชัวร์จริงๆนะครับก็เดี๋ยวผมจะมาเปิดให้ดูนะครับเพราะว่าผมมี2ฟองด้วยอ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูเลยแล้วกันนะครับว่าผมจะได้ตัว 1% หรือเปล่านะครับเพราะว่าตัว 1% เนี่ยได้เงิน 25,000 ต่อวินาทีกันเลยทีเดียวนะครับเรียกได้ว่าได้เยอะมากๆนะครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ 1% ก็ขอ 9% ก็ได้นะครับเพราะว่า 9% ก็ได้เงินเยอะเช่นกันนะครับมาเปิดไปเลยไหนดูซิว่าจะได้อะไร ระดับ limited ขอ 1% ได้ไหมอ๋อโอ้ยเดี๋ยวตัวนี้คือเป็นตัวระดับ9% ใช่หรือเปล่าโอ้แล้วผมได้ตัวระดับ 9% 1 ตัวครับตัวนี้ขออีก1ตัว 9% ก็ได้ตัวไหนก็ได้ แต่ขอไม่เอาตัวแรกได้ไหม โอ้โหไม่เป็นไรไม่เป็นไรตัวนี้ก็ยังถือว่าดีอยู่ดีกว่าได้ไอตัว 55% น่ะนะ โอเคก็สำหรับหน้าตาของมันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ ผมได้ขนาดปกติป่ะหรือว่าไอ้ไข่นี้เนี่ยมันมีโอกาสเปิดติด ไซส์อ๋อโอเคครับไข่นี้มันไม่สามารถเพิ่มไซส์กับ มี mutation ได้เนาะเขาก็บอกมาไว้อยู่แล้วเนาะอ่ะโอเคผมก็ใส่ลงไปเลยเนาะ ตอนนี้ก็คือผมเนี่ยมีตัวที่หาเงินได้ดีพอสมควรเลยนะครับเป็นตัว limited ถึง2ตัวเลยนะแต่แบบผม AFK ข้ามวันข้ามคืนน่ะแต่มันได้มาแค่2ฟองอ่ะทุกคน <laughs> มันเป็นเพราะว่าผมน่าจะยิงมันไม่ตายด้วยแหละเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันยิงตายเนี่ยผมว่าน่าจะมีหลายหลายอยู่อ่ะน่าจะมีหลายอันอยู่นะครับโอเค แป๊บหนึ่งนะทุกคนผมขอซื้อตัวของไอ้ถังรดน้ำแป๊บหนึ่งนะเพราะว่าคือผมขี้เกียจรออ่ะ <laughs> ถังรดน้ำคือมันใช้เปลืองมากเลยนะครับแต่ละอัน ผมอยากเห็นตัวเนี้ย ผมว่าตัวนี้น่าจะติดป่ะอ่ะดูซิว่ามันจะติดเป็นFrozen ให้ผมหรือเปล่านะครับ อู้ ไม่ติดเลยสักตัว <laughs> โอ้ไม่ติดเลยหรอพี่คือแบบขอติดหน่อยได้ไหมอ่ะขอหน่อยขอหน่อยมา ติดให้ผมหน่อย ติดให้ผมหน่อย ไม่ติดเลยครับโอ้ Frozen มันค่อนข้างติดยากนะทุกคนคือสถานะ Frozen น่ะถ้าติดไปอ่ะมันดีนะมันดีมากนะอย่างที่ผมบอกไปคือผมแนะนำนะถ้าคุณผู้ชมอ่ะ AFK ซื้อพวกพืชพวกนี้อ่ะเก็บไว้เป็นเมล็ดไปก่อนนะครับแล้วก็รอมันแบบว่ามี ฤดูอ่ะก็มีหิมะตกมีอะไรมาก่อนนะครับมันจะดีมากๆเลยนะก็นั่นแหละฮะทุกคน ตอนนี้ยังไม่มีอันไหนติด Frozen ให้ผมเลยนะครับโอ้โหโคตรเศร้าอ่ะแล้วก็ไม่มีอันไหนติดผลยักษ์ให้ผมด้วย <laughs> เฮ้ยโอ้ยแต่อันนี้ติดทองนะครับแต่อย่างที่เห็นนะครับสถานะทองเนี่ย damage มันได้ไม่เท่าตัวกับสถานะ Frozen นะทุกคนก็ต้องทำใจนิดนึงนะคือผมปลูกไม่ติดเลยคือต่อให้ตัวของอีเวนต์ของมันเนี่ยจะหมดไปแล้วก็ตามนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราปลูกในช่วงระยะเวลาที่มันเป็นอีเวนต์อยู่มันก็จะสามารถติด Frozen ได้ทั้งที่มันหมดไปแล้วนะครับเพราะว่าคือจากที่ผมลองทำมาเนี่ยมันเป็นแบบนั้นเนาะแต่ตอนนี้คือมันยังไม่มีอันไหนติดแบบFrozen ให้ผมเลยเอ้ยมีอันนึงครับโอ้ มี Tomato ติด Frozen ให้ผมครับแต่ ขนาดมันค่อนข้างเล็กอ่ะมันก็เลยแบบว่า damage ไม่ได้สูงมากเนาะแต่ก็ damage 18,000เลยนะครับแต่ก็ เศร้าอ่ะอุ้ยมีอันนี้ครับมีต้นนี้ครับติด glow นะครับแล้วก็เป็น ต้นค่อนข้างที่จะใหญ่ด้วยนะครับ damage มันก็เลยเป็น 28,000นะครับเรียกได้ว่า damage ต้นนี้สูงมากครับแต่ตอนนี้คือไม่มี damage ไหนที่มันแบบว่าข้าม 30,000 40,000 50,000เลยอะทุกคนโอ้เศร้าว่ะถ้ามันมีแบบว่าต้นที่มันแบบ damage ข้ามแบบ 30,000 40,000 50,000เนี่ยจะดีมากนะเพราะว่าอันนั้นน่าจะยิงแรงมากๆนะครับคือไอ้บ้านข้างบ้านของผมเนี่ยดูต้น Tomato เขายิงดิ 59,000 อ่ะทุกคนแต่เขาเป็นต้นใหญ่แล้วทุกคนคิดสภาพนะถ้าปลูกต้นใหญ่แล้วติด Frozen อีกนะผมบอกเลยว่า damage เนี่ยน่าจะแบบเยอะจัดๆเลยนะสำหรับต้นข้างบ้านของผมนะครับ แต่นั่นแหละเขาน่าจะไม่ได้ปลูกตอนช่วงที่มันเป็น Frozen นะแต่ก็ยังดีที่เขาโชคดีได้เป็นผลยักษ์นะครับ เพราะว่ามันเรียกว่าผลยักษ์ได้เลยอ่ะเพราะมันใหญ่มากนะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับว่า น่าจะต้นสุดท้ายแล้วป้าของผมโอเคต้นสุดท้ายแล้วเนาะก็เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าต้นสุดท้ายเนี่ยมันจะติดเป็นผลยักษ์หรือว่าจะติดเป็น Frozen ให้ผมหรือเปล่านะครับคือผมอยากให้มันติดมากๆเพราะว่าคือ damage มันจะได้แบบเยอะๆหน่อยเพราะว่าไม่รู้ว่าอัปเดตในวันนี้เนี่ยมันจะมีตัว Brainrot ที่เลือดเยอะขนาดไหนแล้วก็จะมีอัปเดตอะไรมาขนาดไหนนะครับก็คือผมเนี่ยก็เลยต้องทำแบบ สวนของผมอะเตรียมไว้นั่นเองนะครับนั่นแหละ เนี่ยแต่ที่แน่ๆก็คือสวนทุกส่วนของผมนะครับจะมีตัวที่ติด Frozen เสมอเพราะว่าอย่างที่บอกไปคือตัวที่มันติด Frozen เนี่ยมันจะยิงติดน้ำแข็งนั่นเองเห็นไหมทุกคนมันจะยิงติดน้ำแข็งนะครับแล้วมันก็จะสามารถ slow ตัวของ Brainrot ได้นั่นเองนะครับแต่ก็เอาง่ายๆก็คือถ้าเกิดว่าเจอพวก ไข่พวกนี้เนี่ยมันวิ่งมาปกติไข่พวกนี้เนี่ยมันจะวิ่งมาแบบไวมากนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันโดนตัวที่ติดสถานะ Frozen ยิงเนี่ยมันก็จะติด slow นั่นเองนะครับนั่นแหละมันคือความสามารถที่ดีเลยนะสำหรับการที่เราทำติดสถานะ Frozen น่ะเนาะ ประมาณนี้นะโอเคสต็อกรีแล้วนะครับผมขอซื้อ ถังน้ำก่อนเลยอันดับแรกนะครับเพราะว่าถังน้ำเนี่ยจำเป็นที่สุดแล้วสำหรับผมนะครับอย่างอื่นมันไม่จำเป็นเลย <laughs> โอเค ยังไงดีตอนอุ้ยเอาแล้ว tomato มาอีกหนึ่งอันครับโอ้เรียกได้ว่าวันนี้เขา restock มาแบบจัดหนักจัดเต็มมากๆนะครับเพราะว่ารู้สึกว่า tomato เนี่ยวันนี้มาบ่อยมากนะครับคือผมแบบได้มา6ต้นแล้วอะวันนี้วันเดียวนะคือผม AFK ไว้วันนี้วันเดียวเลยนะครับเพราะว่าวันอื่นเนี่ยคือผมไม่ได้ AFK ทิ้งไว้เลยนะเพราะว่าผมคิดว่าเกมมันค่อนข้าง end game และก็คงแบบว่ารอมันอัปเดตแล้วอะไรอย่างนี้ก็เลยแบบไม่ได้ฟาร์มเพิ่มเลยนั่นเองนะครับ เนาะอ่ะ โอเคตอนนี้ใกล้จะโตแล้วนะครับอีก1นาทีแล้วก็ เดี๋ยวผมเนี่ยเอาตัวระดับ Godly ไปทำตัว Brainrot สักนิดนึงแล้วกันนะครับก็อันนี้นะครับทุกคนถ้าใครนะครับอยากได้ตัวที่ได้ตังค์แบบเยอะๆแบบนี้เนี่ยตัวที่มันได้ตังค์ 18,000 ต่อวินาทีแบบนี้เนี่ยผมแนะนำว่าให้เก็บตัวของ Brainrot ทาราเลทาราล่าไว้นะครับนี่ครับตัวนี้นะแล้วก็เอาตัวระดับ Godly นะครับอย่างตัวของต้นไม้กินคนนะครับมา1ต้นเนาะเพราะว่าทาราเลทาราล่ามันจะผสมพันธุ์กับตัวของต้นไม้กินคนได้นะครับนี่เดี๋ยวผมจะทำให้ดูเลยแล้วกันนะครับก็เรียกได้ว่าเครื่องนี้จะปลดล็อกได้ก็ต่อเมื่อเรา rebirth 1ขั้นนั่นเองนะครับแต่ก็ rebirth ขั้นที่2ผมยังไม่ได้รีเลยนะเพราะว่าหาตัว secret ไม่ได้จริงๆนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวผมจะทำการฟิวให้ดูเลยแล้วกันนะครับมันเป็นการฟิวชั่นเนาะ ก็ น่าจะเป็น ใส่ตัวนี้แหละโอเคผมใส่ไปเลยนะครับแล้วก็ เดี๋ยวมันต้องใส่พืชก่อนนะครับโทษทีครับทุกคนผมลืม <laughs> โอเคเป็นต้นไม้กินคนเนาะที่ผมจะใส่ลงไปปั๊บโอเคหลังจากใส่ลงไปแล้วมันก็จะให้เราเนี่ยใส่ตัวของทะเลทาราล่าไปอีกหนึ่งตัวนั่นเองนะครับใส่ลงไปเลย แล้วเราก็ฟิวลงไปเลยครับเป็นการฟิวชั่นกันระหว่างตัวของพืชกับตัวของ Brainrot นั่นเองนะครับแล้วเราก็จะได้ตัวที่สามารถให้เงินกับเราได้เยอะมากๆเลยนั่นเองนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีตัวเงินดีๆนะก็ควรที่จะฟิวชั่นมันด้วยนะครับเพราะว่าไม่ต้องไปกลัวเปลืองตรงเปลืองพืชอะไรให้มันเยอะแยะนะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วยังไงเนี่ยเราก็ต้องหาตัวที่ดีที่สุดอยู่ดีนะครับนั่นแหละโอเคแล้วก็ผมขออนุญาตวางตัวมาแทนก่อนสักหนึ่งตัวแล้วกันนะครับมันไม่มีตัวอะไรมาแทนแล้วว่ะทุกคนไม่เป็นไรปลูกแบบเล่นๆไปก่อนนะครับอันนี้ damage แบบว่ากึ่มมาก <laughs> โอ้แล้ว tomato คือผมไม่ติดสถานะ frozen เลยอ่ะติดแค่ต้นเดียวเองอ่ะ <laughs> เศร้าอ่ะแล้วก็ เดี๋ยวไอ้ต้น tomato ที่ผมเพิ่งได้มาต้นนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเก็บไว้ปลูกตอนช่วงอัปเดตเนาะเผื่อแบบว่าช่วงอัปเดตเนี่ยเขามีอีเวนต์อะไรให้เราปลูกแล้วก็ได้ติดสถานะอะไรมานะครับก็ต้องมารอดูกันเนาะก็ซื้อมาลงเมล็ดเก็บไว้สักนิดนึงนะฮะอ่ะเดี๋ยวดูกันดีกว่านะครับว่าการฟิวชั่นเนี่ยมันจะได้เงินเท่าไหร่นะครับมันจะได้เงินเท่าเดิมเรื่อยๆหรือเปล่าเพราะว่าคือผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะสามารถ ฟิวชั่นแล้วมันมีติดสถานะอะไรเพิ่มขึ้นมาหรือเปล่านะครับจะสามารถได้เงินมากกว่า 18,000 ต่อวินาทีหรือเปล่า เดี๋ยวมาดูกันนะครับ อ่ะ จะเห็นได้ว่า ผมเนี่ยไม่ได้กด lucky อะไรเลย คือตัว Secret มันจะออกยากมากนะครับทุกคนนั่นแหละ แต่ก็ถ้าเกิดว่าเรา AFK ไว้คืนนึงเนี่ย ผมว่าคืนนึงเต็มๆเนี่ยผมว่าน่าจะมีแบบออกมาบ้างนะ ไม่ได้แบบคงจะไม่ได้แบบดวงซวยอะไรขนาดนั้นไม่ออกเลยเนาะเพราะว่าเห็นไหมทุกคนคือบ้านข้างๆเนี่ยเขามีตัวระดับ Secret ออกมาหลายตัวมากๆนะครับ อันนี้คือผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขามีการกดน้ำยา lucky หรือเปล่านะสำหรับคนคนนี้เนาะ <laughs> แต่ก็จริงๆมันไม่ต้องกดก็ได้อะ <laughs> อ่ะโอเค มาดูกันนะครับว่าฟิวไปถึงไหนแล้วอีก 3 นาทีนะครับ ก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะตัดไปตอนที่มันฟิวเสร็จเลยแล้วกันนะครับ เพื่อไม่ให้มันการเสียเวลานะครับ ไปกันเลย Nemo Shop ทุกสิ่งที่คุณต้องการใน Grow a Garden ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยง หรือแม้แต่คลาสต่างๆใน 99 วัน และอาวุธเทพต่างๆใน Hunty Zombie อ๋อและยังมีบริการ gift game pass ใน map ต่างๆด้วยนะ gift ได้ทุก map ที่ gift ได้เลย กดที่ลิงก์ใต้ description ได้เลยครับ และตอนนี้ใกล้จะฟิวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนเหลือเพียงแค่ 3 วิเท่านั้น 2 1 โอเค ฟิวเสร็จแล้วครับปั๊บ เรียบร้อยครับโดนดูดเข้าไปแล้วสำหรับตัวของ Brainrot กับพืชของเรานะครับ แล้วมันก็พ่นออกมาแล้วฮะ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าครับว่าเราได้ขนาดเท่าไหร่ปั๊บ อู้ทุกคนครับเรียกได้ว่าน่าจะเป็นการสุ่มขนาดนะทุกคนเพราะว่าขนาดที่ผมได้เนี่ยได้ขนาดดีกว่าตัวเก่าของผมอีกนะครับเพราะว่าตัวเก่าเนี่ยมันให้เงินเพียงแค่ 18,000 เท่านั้นนะครับแต่ตัวนี้ให้เงินถึง 22,000 กันเลยทีเดียวนะครับเราก็ใส่เข้าไปเลยแล้วกันนะเพราะว่าเราได้ตัวที่มันดีกว่าแล้วเราก็ต้องใส่ตัวที่มันดีกว่าใช่ไหม ก็นี่ครับตอนนี้ก็เรียกได้ว่าเดี๋ยวผมเนี่ยจะขอตัวไปฟาร์มรออัปเดตใหม่ก่อนแล้วกันนะครับทุกคนรู้สึกว่าน่าจะอัปเดตวันเสาร์นี้ป่ะ รู้สึกว่าน่าจะอัปเดตวันเสาร์นี้มั้งนะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันอัปเดตวันไหนเพราะว่าผมก็ไม่ได้ตามขนาดนั้นแต่ก็เล่นรอเรื่อยๆสำหรับอัปเดตเกมนี้นะครับมาดูกันดีกว่าว่าในอัปเดตของเกมนี้จะมีอะไรมาใหม่บ้างหรือว่าจะมีอีเวนต์อะไรให้เราแบบว่าจะมีแอดมินอีเวนต์อะไรเหมือนใน Grow a Garden หรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมจะมาอัดคลิปอีกทีหนึ่งตอนนั้นแล้วกันนะครับทุกคน โอเคครับก็สำหรับเกมนี้ใครได้ตัวอะไร rare ๆกันมาบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกผมมาบ้างนะคือแบบได้ตัวแบบ rare ๆขนาดไหนได้ตัว secret มาเยอะกันขนาดไหนแล้วนะครับซึ่งของผมเนี่ยได้มาเพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับหลายๆคนเนี่ยน่าจะได้หลายตัวแล้วเนาะ <laughs> ก็อย่าลืมเอามาแบ่งผมกันบ้างนะทุกคน <laughs> ก็ถ้าชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับแล้วคลิปต่อไปจะเป็นอะไรนั้นก็รอติดตามกันนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับบ๊ายบาย